สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินด้วยนะครับ เช่นเคยเรามารับชมรับฟังดวงครู ดวงที่ 14 นะครับ ที่ว่าด้วยการแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตาหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้า หรือบริเวณของร่างกาย วันนี้เรามาพูดถึงช่องหรือภพสหัชชะแปลว่า พี่น้อง แปลว่าเพื่อนฝูง ดังนั้นกฎข้อแรกครับ เรามาดูครับกฎข้อแรกนะลัคนาเราดูที่ลัคนาเราเราเป็นดาวคนหรือดาวเทวดา ผมก็คำนวณให้แล้วเนาะไปดู เป็นดาวดวงคน คุณก็ไปทบทวนในเรื่องตนุ ของดวงที่ 14 นะ เกี่ยวกับเสริมเติมแต่งดวงชะตาหัวคอบ่าไหล่ หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าสัตชะนับแบบไหนตนุกระดุมพระสัตชะนับแบบไหนอีกนับ1นับ2นับ3เนี่ยเข้าใจตรงกันนะครับ ว่านับ3เป็นช่องสัตชะนะแปลว่าพี่น้องหรือเพื่อนในช่องนี้สิทธิ์ของคุณเลยคุณจะเสริมจะเติมจะแต่งก็ได้ในกรณีที่ใครบางคนบอกว่าโอ้อาจารย์ตอนนี้หนูก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยจะไป ช่วยให้เพื่อนจะช่วยพี่น้องให้เขาสุขสบายได้ยังไงอันเนี้ยสิทธิ์ของเราแต่ถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเนาะเราบังเอิญถูกหวยรวยเบอร์ ได้เงินเยอะแยะมากมายอันนี้เราก็สนับสนุนเพื่อนร่วมโลกเราพี่น้องเราบ้าง ก็จะเป็นการเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิให้เรารู้สึก ให้เรารู้จักการแบ่งปันให้เรารู้จักการให้เราก็เจริญรุ่งเรืองทั้งกายและจิตใจเรานั่นเองดังนั้น กฎข้อแรกได้แล้วเอาลัคนาที่2มาตั้งเพื่อพิสูจน์ว่ามีดาวลับเป็นอะไร และดาวทดแทนเป็นอะไรดาวลับไม่มีตัดไปนับ7จาก ช่องราศีเมถุนนะนับ7จากนี้นะไม่ใช่นับ7จากนี้นะทุกคนบางทีเข้าใจผิดนะครับ ได้ดาวอะไรบ้างเอามาหมดเลยนะครับเพราะอะไรเป็นดาวแห่งการทดแทน ดังนั้นเราก็มาดูครับเลข4มีเลขอะไรบ้างทดแทนได้บ้าง ช่วยได้บ้าง2 6 7ครับ นะต่อไป ดาวพฤหัสล่ะมีอะไร1 2 3นะต่อไปดาวราหูล่ะมีอะไร ดาวราหูนี่นะ2 3 7ต่อไปดาวมฤตยูมีอะไรมี8ดังนั้น อะไรเยอะสุดมาดูกันนะครับอะไรเยอะสุด อะไรเยอะสุดห้ามใช้ตัวเอง8ตัดไปนะครับ มี4ไหมในนี้ไม่มี4ดังนั้นอะไรเยอะสุดมาดูซิมี2ครับ มี2ลองลงมาก็คือ3และ7 นะครับมี2 3 7แต่2เยอะสุดดังนั้น4 5 8 0มี2 3 7เยอะสุด แล้วเราก็มาขมวดดูอีกว่าในมณฑลจักรวาลหรือจักรราศีอะไรดีบ้างในดวงนี้ โอ้ย2ตกมรณะใช้ไม่ได้ นะครับ อังคารล่ะอังคารก็ตกมรณะใช้ไม่ได้เสาร์ก็ตกวินาศใช้ไม่ได้ดังนั้น ถามว่าใช้ได้ไหมจริงๆแล้วใช้ได้ครับ แต่ มี 2-3 แนวทางเกิดขึ้น นะครับ อย่าใช้จนเป็นประจำครับทุกคนฟังคลิปแรกเริ่มจะเข้าใจแล้ว สมมติว่าวันนี้เราอยากจะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อน เพื่อนฉันไม่มีตังค์เติมน้ำมันเลยขอตังค์หน่อยอารมณ์แบบนี้เราต้องขอครับ แต่พอเมื่อขอเสร็จแล้วทำกิจวัตรอันนี้เสร็จแล้วทำหน้าที่เสร็จแล้วถอดออกนะครับอย่าใช้จนเป็นประจำถ้าใช้จนเป็นประจำถ้าเกิดเราใช้ดาวจันทร์ใช้แล้วเราจะป่วยครับดังนั้นเอ้ยถือว่าวันนี้ผมไปเสร็จหน้าที่แล้วผมก็ถอดออกจะได้ไม่ป่วยถ้าเกิดผมใช้ ดาวอังคารก็โอ้เชื่องช้าป่วยอีกนั่นแหละดาวเสาร์ล่ะเป็นหนี้เป็นสินอีกแล้วดังนั้นอย่าใช้จนเป็นประจำครับขอร้องนั่นคือกฎเกณฑ์ ต่อมาถ้าเราบอกว่าอาจารย์ในเมื่อมันมีทางเลือกอะ ใน จักราศีเราไม่มีดีเขาสามารถที่จะ ไปเหลือบในทักษาได้ครับเพื่ออะไร เอาไว้ใช้ที่ดวงครอบแปลนบ้านครับดังนั้นอะไรที่พอจะดีบ้าง ดีในดวงไม่มีแล้วก็ต้องไปดีทักษา อ่ะอังคารได้ครับเอาขออภัยดาวจันทร์ได้เนาะอังคารเสียตัดทิ้งไปเลย นะครับจะไปใช้ดังนั้นเสาร์ดีสุดครับ ดังนั้นในจุดนี้เราสามารถใช้ อะไรดีสุดก่อนดีสุดในเรื่องของไม่มีจะดีแล้ว นะครับก็คือเอาง่ายใช้ดาวเสาร์ นะครับแต่นั่นแหละจริงๆก็ใช้2 3ได้ถ้าคุณมีความรู้โหราศาสตร์ ถ้าเกิดคุณจะไปออดอ้อนเขาพูดจาหวานล้อมเขา เอาสู่วิธีทางที่ได้ตังค์นั่นแหละสมมุตินะใช้ดาวจันทร์ครับถ้าแบบเอ้ยให้ไม่ให้ช่วยฉันหน่อยสิแบบมาแบบเก้ๆกังๆแล้วก็ ถอนสายบัวอารมณ์แบบนั้นนะครับนะรีบๆหน่อยฉันอยากได้ตังค์ ฉันจะผ่อนแกนะครับแต่ถ้าเกิดดาวเสาร์อ่ะเอ้ย ให้ฉันยืมหน่อยสิแบบใช้อารมณ์แบบข่มขู่นิดหน่อย แต่ได้ตังค์อารมณ์แบบนั้นนะแต่เพื่อนช่วยนะครับดังนั้นก็สิทธิ์ของคุณทีเนี้ยเราก็ดูครับว่า ราศีเมถุนล่ะอยู่ไหนเอ่ยเนี่ย บาไลไหปลาเรามาดูกันครับ ไปดูอะไรก่อนไปดูว่าดาวจันทร์มีอะไร ดาวอังคารมีอะไรและดาวเสาร์มีอะไรดังนั้นใช้ได้หมดครับ นะครับไม่มีข้อยกเว้นนะครับกับดาวเสาร์ล่ะใช้ได้หมดเลยนะครับ อะไรที่ไม่เป็นมงคลหรือว่าสูงมากก็อย่าไปใช้เท่านั้นแหละนะครับต่อมาตำแหน่งล่ะเมื่อรู้เป็นดาวคนเนาะแต่ก็บ่งไว้ เมื่อกี้ราศีอะไร ราศีเมถุนเนาะอยากให้เพื่อนช่วย แล้วก็ดูครับบ่าไหล่ไหปลาร้าก็โซนนี้เลยครับ อาจารย์ผมสักยันได้ไหมได้ครับก็สักตัวนี้ถ้าเกิดเราอยากให้เพื่อนดีๆหรือเราอยากจะให้เพื่อนช่วยเนาะได้หมดติดตรงไหล่ก็ได้แขวนตรงหน้าอกก็ได้สักตรงนี้ก็ได้ได้หมดแต่อย่าหลุดตำแหน่งนั่นเองแล้วก็ เราต้องให้ความสำคัญกับจุดนี้นั่นเองครับเพราะ ถ้าเกิดผิดจุดมันอาจจะไม่เกิดมรรคเกิดผลในสิ่งที่เราต้องการ บางครั้ง ช่องไหนไม่มี เราก็อย่าไปยุ่งเขามากนักยกเว้นช่องสำคัญสำคัญคืออะไรช่องเราช่องเงินช่อง โชคลาภช่องคู่ครองช่องลูกอันนี้เราค่อยให้ความสำคัญบางอย่าง เราวางความสำคัญลงไปได้แต่บางอย่างเราวางไม่ได้นะครับในกรณีที่เรายังเกิด บนโลกใบนี้เพื่ออะไร ทุกคนเกิดมาเพื่อที่จะมาเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิหรือมาแก้ไขกรรมในอดีตนั่นเองครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ